นั่นแหละนั่นแหละ ไม่อยากว่าไว้มัน เดี๋ยวเดี๋ยวซุ่มสุภาพสตรีพอดีที่ บอกแก
พ่อปลามันก็ดูเยอะนั่นดูมันก็จริง
มดเด็กโหดมันเอาพื้นเอาไปเองดู เราว่ามันจะไม่ห้ามตัวเขาด้วยนั่นค่อยนั่นมดเด็ก ทีโก้
โอ้คิดไว้แล้วห้องเลย
โอ้ จะกิจะกิ
งวดหน้าเขาไม่ก็ได้
เอาหายไปเอาดงหา
แล้วปล่อยพวกคือเดียวเลย
ที่ที่เราเล่นออกโบจะมีหายากหรอ
สี่กับบ่มีเสียงทีเวลาสุดมือนี่
อ่ะนุสรเสือดีเป็นผู้ดำเนินการจับปากมันบักพะลมไหมหมอเลย บักพะลมเก่าคนเราเรื่องมันหมอนั่น
โยมว่าจะบอกปล่อย
อ๋อนี่อาปากขึ้นกระปิ้งหลับ
ปล่อยเร็วบ่ได้เด้อจูด
หลับหลับควัน ได้ครับเขาเขาเตานี่ไม่ได้ เอาแล้วเอาแล้วเอาแล้วมีอารมณ์แล้ว รอเอกดูดไปอยู่หูใช้เวลาเปลืองน่ารักน่าชังเลย เราลงเก่งมาก
โจโดเลยลูกนี้โจโด
หมอบทที่เรียนจะมาเป็นทหารเดือนพฤศจิกายน
บากดูดโตตึง
ตากล่องร้านใต้เจ้าของ ลูก ลูกเสียหมอน หมอนี่จิตใจดี
แนมควันเด้อ
บังเด้อทุกคนเลย
ที่บอกที่บอกคือแนมควัน ควันไปทางไหน
เอาไปโอ้โหเสียลมว่ะ
ควันในลาโคมมันดีนะ
เออ
โอละอัวนะโอละอัว เขาเรียกว่าโอละอัว
มันหอนมันหอน มันหอนพอหอนที่ร้อยออกอ่ะ พวกผู้มวลมวลไม่ดีละกู ลากคอมันออกมา เอาไหมพอได้ยกมันไว้ ตายแล้วกูไปเลย เฮ้ย โอเคลงนี้ตอนแล้วแบบนี้ ไป
ไปเลย
เฮ้ย ไปโชคดีโอ้โห
โอ้เขา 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 เฮ้ย
เสียดายจัง
บอกว่ามาไปไม่โป๊กยังไงไม่ควันในปลายคอ
โอ้โห
เด็กโค้งไปในตรงนี้มันควันในปลายคอแล้วไปทางไหนอ่ะ
บ่ถึงไม่ห่างไม่ไหวเลย
โอ้แต่ละคน ควันปลายคอไปทางไหน บ่เบิ่งรถ
ต่อไปนะครับต่อไปต่อไป นี่ นี่
หน้าสายเอีย
สูงจริงสูงยัง
น้ำน้ำเร็วเร็วกู น้ำเลยรถใกล้ๆนี่ละ
อันดับที่เจ็ด
พอไปไกลละ
สูงจริงสูงยังจะไปจะไปโค้งเขาไม่ได้ลูกพวกเขาเพื่อกำลังมาจะไปโค้งดื้อ อันดับ